โอเคครับ ไปเช็คนะเห็นไหม เมื่อกี้ที่รีวิวให้ดูก็คือเป็นน้ำยาเคลือบฟิล์มแก้วแท้นะครับน้ำยาเคลือบฟิล์มแก้วแท้นะครับนะฮะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าที่เห็นกันนะครับส่วนมากจะเป็นสเปรย์นะครับสเปรย์ที่แท้จริงเขาเรียกว่าสเปรย์ไว้ชักเงานะครับ ไว้ชักเงาหรือว่าสเปรย์พ่นให้ขึ้นเงานะครับแต่การป้องกันที่ดีมันต้องมีฟิล์มนะครับถ้าเป็นน้ำยาเคลือบฟิล์มแก้วแท้นะฮะเวลาลงแล้วมันจะเป็นชั้นฟิล์มเห็นได้ชัดเจนแต่ถ้าเป็นพวกสเปรย์นะครับตัวนี้เงานะครับเงาใสนะครับแล้วก็ลื่นนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับผู้นี้จะมีชั้นฟิล์มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับความหนาหลายไมครอนมากนะครับตัวนี้นะครับความหนานี่เปรียบเทียบเป็น 20-30 ไมครอนได้เลยนะครับตัวนี้นะครับทีนี้เราจะมาดูนะครับว่าเป็นฟิล์มยังไงนะครับเราจะให้เห็นความแตกต่างระหว่างเคลือบกับไม่เคลือบนะครับเคลือบเป็นชั้นฟิล์มมันเป็นยังไงครับอันนี้แยกเป็น2สีนะครับอันนี้ประเภทสีเข้มนี้สีสว่างนะครับ ดูนะครับนี่เนื้อครีมจะเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่า เป็นขี้ผึ้งเคลือบฟิล์มแก้วนะครับนะฮะขี้ผึ้งเคลือบฟิล์มแก้วนะฮะอันนี้เป็นกระดาษนะครับนะฮะฉีกให้ดูนะครับนี่ฮะคือกระดาษนะครับ ดูนะครับเราจะเคลือบให้ดูนะครับเอาครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะเคลือบให้ดูครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับเคลือบให้ดูอย่างนี้นะครับ มันจะเคลือบเป็นฟิล์มเลยนะฮะเคลือบเป็นฟิล์มใยแก้วเลยนะครับ ดูนะครับ นะครับอันนี้เราก็กำลังจะสาธิตวิธีการเคลือบให้ดูนะครับว่ามันเป็นชั้นฟิล์มอย่างไงนะครับ พอเคลือบแล้วสีมันก็จะสดขึ้นนะครับสีมันจะใสขึ้นนะฮะเพราะว่ามันมีความแววความเงาอยู่ในตัวนะครับพอเคลือบเสร็จปุ๊บนะฮะเราทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะฮะให้มันแปรสภาพเป็นฟิล์มแก้วนะครับเป็นแผ่นฟิล์มก่อนนะครับแล้วใช้ผ้าแห้งๆมาเช็ดออกนะครับ นะฮะใช้ผ้าแห้งๆมาเช็ดออกนะครับทีนี้มาดูนะครับนะฮะความแตกต่างอันนี้คือน้ำเปล่านะครับอันนี้คือน้ำเปล่านะครับน้ำตาสิงนะครับดูนะครับฝั่งที่เคลือบกับฝั่งไม่ได้เคลือบนะครับนี่คือฝั่งที่ไม่ได้เคลือบนะครับ นะครับมันจะเปียกเลยครับแต่ถ้าฝั่งที่เคลือบน้ำจะเป็นเม็ดๆเห็นไหมครับเห็นได้ชัดเจนไหมครับ เห็นได้ชัดเจนไหมครับ นะฮะน้ำจะเป็นเม็ดๆกิ้งเหมือนอยู่บนใบบัวบอนนะครับ นะฮะนะครับส่วนที่ฝั่งที่ไม่เคลือบนะมันจะเปียกไปเลยนะครับเขาเรียกว่าไม่ได้ป้องกันอะไรนะครับ นะฮะจะต่างกันเลย เห็นไหมครับ เปียกไปแล้วนะครับเป็นแผ่นกระดาษเปียกไปแล้วแต่ฝั่งที่เคลือบนี่ไม่เปียกเห็นไหมครับน้ำจะไม่ซึมเข้าได้เลยนะครับก็เหมือนพวกฝุ่นละอองนะครับหรือว่าเป็นพวกคราบน้ำถ้าเราเคลือบผิวสีรถแล้วมันก็จะไม่เกาะนะครับอย่างนี้เห็นไหมครับจะไม่ติดเลยน้ำจะเป็นเม็ดเม็ดกลิ้งเหมือนอยู่บนใบบัวบอนอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ในกรณีเคลือบกันน้ำสามารถเคลือบกระจกได้นะครับเคลือบฟิล์มแก้วนะครับจะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับก็คือประเภทรถสีเข้มๆนะครับรถที่ชอบเป็นขนแมวใยแมงมุมนะครับให้ใช้ประเภทสีเข้มนะครับก็คือกล่องสีดำนะครับสำหรับประเภทสีอ่อนก็ได้แก่ประเภทรถสีบอลสีขาวหรือว่าประเภทสีอ่อนๆนะครับให้ใช้กล่องสีขาวอย่างนี้นะครับตัวนี้จะแยกประเภทสีนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับจากที่เราขายปกติอยู่ที่กระป๋องละ 2,990 บาทนะครับตามห้างดังๆทั่วไปนะครับลดราคาเหลือ
1,790 บาทนะครับ
ส่งฟรีพร้อมเก็บเงินปลายทางนะครับลูกค้าสนใจก็ ใส่ชื่อที่อยู่ใต้คอมเมนต์นี้นะฮะหรือว่า inbox add ไลน์นะครับหรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจเดี๋ยวพนักงานจะติดต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ